สวัสดีครับ ผมเอก AEK นะครับ วันเนี้ยผมก็ได้มากับเล็กนะครับ วันนี้ก็เล็กจะพาผมไปดูเผ่าอะไรนะเล็ก
เผ่ากินคนนะทุกคน ก็เนื่องจากวันนั้นเนี่ย ผมเนี่ยได้ฟันหลังมันเนี่ยเจ็บหนักเลยนะ ก็ผมจะมาดูอาการของมันว่าตอนเนี้ยเป็นยังไงบ้างนะ หรือว่าหายดีแล้วหรือยัง ก็ไม่รู้ว่าเผ่าเนี่ยมีกี่คนกันแน่ เดี๋ยวจะลองพาพี่ผมเนี่ยไปดูกัน แล้วก็วันนี้ก็ต้องเตรียมอาวุธให้พร้อม ก็ถ้ามีอะไรแบบว่าเหตุการณ์ที่อันตรายเนี่ย เราก็พร้อมที่จะสู้มันเลยนะ เพราะว่าเผ่าเนี่ยไม่เป็นมิตรกับคนนะทุกคน ก็วันนี้เนี่ยผมจะลองไปดูเฉยๆว่าเขาเนี่ยจะมีชีวิตรอดอยู่หรือเปล่า เนื่องจากวันนั้นเนี่ย ผมเนี่ยได้ฟันหลังแล้วก็โดนลูกดอกอาบยาพิษของแดงไปนะทุกคน โอเค ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็ขอฝาก
กดไลค์แล้วก็กดแชร์แล้วก็หนึ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
โอเค ทุกคนก็ฝากติดตามพี่ชายผมด้วยนะ
ครับ
ไปกัน เราก็กำลังเดินทางนะทุกคน แล้วก็ได้ส่งพี่ชายผมมาด้วยนะ เพราะว่าถ้ามาสองคนเนี่ยมันจะปลอดภัยกว่านะ ไป
อ๋อ ผมก็มาครั้งแรกนะ
นี่ก็
ผมก็ไม่เคยมา
ทำช่องใหม่ทุกคนก็ฝากไปติดตามกันด้วยนะ พี่ชายผม
โอ้
นี่นะ เหมือนจะมีรูเม่นเนี่ยทุกคนตรงนี้ เพราะว่า เป็นป่า ที่ลึกพอสมควร นี่ผมจำทางได้แค่นี้นะเพราะวันนั้นเนี่ยผมก็เดินมาหาทางแถวนั้น นี่นะ เหมือนจะเป็นรูเม่นนะ ซึ่งรูนี้ลึกมาก เดี๋ยวจะ เดินทางขึ้นไป ก่อน ที่เป็นคนป่าเลยนะ
เดินมาไกลมากนะเนี่ย ระวังด้วยนะ ระวังขึ้นไปแล้วก็
วิ่งไปวิ่งกลับมาเนี่ยไกลมาก หลัง
ทางนี้
เดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวเดินขึ้นไปด้านบนนะเพราะตรงนี้
โอ้
ลำบากมากลึกมากเลยเพราะมีกอไผ่ล้มเต็มไปหมดเลย
เดี๋ยวผมต้องเดินขึ้นไปก่อนนะ
นี่นะทุกคน ตรงนี้เลยนะที่ผมเนี่ยได้แบกแดงกลับวันนั้นนะ
โอ้
แบบว่าเหนื่อยมาก นี่นะ มาตรงนี้เลย
โอ้โห
เจอป่ะเอ็ก
เนี่ยเหรอ
เออตรงนี้นะ นี่นะมีรอยกองไฟอยู่นะ
ดี
ก็แดงเนี่ยได้สลบไปนะ
นะที่น้องแดงไม่ได้เป็นอะไรมาก
เพราะวันนั้นผมมาไม่ทันเนี่ยโอ้โหไม่รู้สภาพจะเป็นยังไงนะเหมือนโดนเผานั่งยางเลยทุกคน
โอ้ โหน่ากลัวมากเลย
นี่นะแต่ว่าไอ้คนป่า ที่ ผมกับแดงเจอเนี่ยไม่รู้ไปไหนแล้วนะตอนนี้ น่าจะหนีไปที่อื่นแล้วมั้ง ผมว่านะถ้าวันนั้นเนี่ยผมมาไม่ทันเนี่ยแดงเนี่ยโอ้โหเละแน่ แล้วคนป่าเนี่ยไม่รู้ว่าไปไหนละ นี่นะมันอยู่แบบเขาสูงเนี่ยโดนข้างล่างเนี่ยเป็นเนินชันลงไปเลยนะ เดี๋ยวจะลองดูดิเผื่อๆว่าบ้านมันเนี่ยอาจจะอยู่แถวนี้นะ
ถ้ามันนอนที่ไหนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน
ไปหาดูที่นอนไหม
เดี๋ยวลองไปฝั่งนู้นดู เฮ้ย
เฮ้ยเล็กเฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย
คืออะไรเนี่ย
ลบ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 
เฮ้ย เฮ้ยเล็กคืออะไรเล็ก
ไม่รู้ เฮ้ยระวังระวังมันเป่า
เฮ้ย
ลูกดอก
โหเกือบโดนหัวนะเล็กเมื่อกี้ เฮ้ย
เจอตัวเปล่า
เล็ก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 อาวุธมีหนังติ๊กไหม ยิงดิยิงยิงยิงแม่งมันจะเข้ามาใกล้นะ ถอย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 กลับมาถอยกลับมา เล็ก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 ก้มลงก้มลง เล็กเล็กระวังระวัง เฮ้ย เล็กเล็กเล็กระวังโหเกือบโดนหัวนะเมื่อกี้เนี่ย
ยิงยิงยิง ดูดิเจอตัวป่ะ
เจอหัวมันอย่างเดียวนั่นแหละระวังระวัง เฮ้ยระวังเล็กระวัง ระวังเล็กระวังเล็กระวัง เล็กระวังนะเล็ก เฮ้ยเล็กมึงระวังนะไหม เฮ้ยมันยิงเกือบโดนหัวมึงนะเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ย ลูกแก้วอยู่ไหนอ๋อไม่รู้
เอาลูกแก้วลูกแก้วลูกแก้วมา เล็กๆนั่นนะมันแอบอะ ระวังเล็กระวังเฮ้ยมันเล็งมาเล็กระวัง ก้มลงก้มเล็กก้มลง เฮ้ย เล็กเล็กเล็กระวังนะ
เฮ้ย เฮ้ย
เล็กเล็กถอยก่อนไหมเล็ก ระวังนะ ลูกดอกอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เล็กระวังนะเล็ก ไอ้เล็กมึงก้มลงหน่อยเล็ก มันจะยิงมึง
ขึ้นหมดอ่ะ
เฮ้ย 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 เล็ก มีลูกแก้วหมดแล้วเหรอ ถอยมาก่อนเล็ก ถอยมา
มันเหมือนว่าจะมีตัวเดียวนะ
เฮ้ย มีกี่ตัวเล็กเนี่ย ดี
ๆ มีคนเดียว มีคนเดียว โดนปะ เมื่อกี้ลูกดอกแม่งเกือบโดนอะ
เฉียดหัวไปหน่อยเดียวนะเล็กเมื่อกี้ เฮ้ย โดนแล้ว
เล็ก เฮ้ย โดน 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 โดน
มันร้องแล้ว เล็ก มันร้อง เล็ก ตามไปดู ตามไปดู ตามไปเล็ก ตามไป เฮ้ย มันร้องแล้วเล็ก เมื่อกี้ร้องแล้ว เล็ก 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 เดี๋ยว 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 มันโดนแล้วเมื่อกี้ มันเจ็บแล้ว อุ้ย เล็ก เล็ก ระวัง เล็ก ระวัง โอ้ย เล็ก มันยิงเฉียดหัวไปแล้วเล็กเมื่อกี้
ดีมากเมื่อกี้
เฮ้ย เฉียดไปเนี่ย นิดเดียวเมื่อกี้เนี่ย เล็ก ระวังเล็ก เมื่อกี้
ขึ้นไปถึงข้างบนนู่น ลูกดอกโคตรแรงเลย
ลูกดอกอะไรวะเนี่ย มันยิงแรงจริงนะเนี่ย ถอยก่อนเล็ก ถอย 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 เอ้า ถอยก่อนเล็ก ถอยก่อน ไม่ต้องตามเล็ก ไม่ต้องตาม ลูกแก้วมายัง ลูกแก้วมายัง ไปเล็ก ไป ไป ไป
เฮ้ย ระวัง ระวัง ระวัง
เจอป่ะเล็ก เจอป่ะ นั่น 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 ไป ไป ไปเล็ก
ระวัง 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 มันจะเป่า มันจะเป่า
ระวัง ระวังเล็ก ระวัง เร็ว เร็ว เร็ว
หลบหลังต้นไม้ก่อนไปนึง อันตราย ดูดิ ลูกดอกแม่งโคตรแรงอะ
แรงจริงนะ โอ้โห
ปักอยู่ตรงนี้เลยอะ
เล็กระวัง เล็กระวัง เล็ก มันเล็งอยู่ มันเล็งอยู่
ลูกดอกมันปักอยู่ตรงนี้เลยอะ เจอปะ
ไป ไปเล็ก
แทงกัน แทงกัน
เล็ก ไป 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 อุ้ย เล็ก เล็ก กูโดนยิงเล็ก
เหรอ
เล็ก โดนยิงเล็ก
เฮ้ย ไปก่อน
เล็ก กูโดนยิงเล็ก เดี๋ยว เดี๋ยว เล็ก โดนยิง
ไปกัน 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 เฮ้ย ปักเลย เฮ้ย มันยิงมันโดนแล้วเนี่ย
ไปกัน เล็ก ไปกัน ไปเล็ก ไป โอ้ย
เฮ้ย เร็ว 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 เร็ว
โอ้ ไป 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 ไป
เฮ้ย เป็นไงมั่ง
เล็ก ไป เล็ก ไปก่อน
เอ๊ะ เจ็บเปล่า
เล็ก เล็ก ถอยก่อนเล็ก ไม่ไหวแล้ว ปวดหัวมากเลย
เอาไงเนี่ย
อุ้ย เล็ก
เอา หักดู
เล็ก ไปกลับก่อนเถอะ โอ้โห ไปเล็ก ถอยก่อน
ไป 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 ไป
กลับก่อนเล็ก ผมไม่ไหวแล้ว ปวดหัวมาก
ไป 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 กลับกัน กลับกัน ลูกดอกหักเลยนะ เมื่อกี้ผมดึงเนี่ย โอ้โห น่าจะแรงนะลูกดอกเนี้ย น่าจะเป็นลูกดอกเดียวกันที่พี่แดงโดนนะ เออ ไปเปล่า เดี๋ยว ใจเย็น มันน่าอยู่ด้านบนนู่นอะ ทางนี้ ทางนี้ ไหน
ไม่ไหวแล้ว
ไป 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 ไป
ไป กลับก่อน กลับก่อน
เอ๊ะ เดี๋ยวต้องเดินไปไกลเลย
ไม่ไหวแล้ว
ไม่รู้มันจะตามมาหรือเปล่านะ คนป่าเมื่อกี้
เล็ก ลงมาข้างบนนะ
ลูกดอกมันโคตรแรงเลยอะ ไหน ลูกดอกหักนะ ผมว่าเลือดเนี่ยก็น่าจะออกน้อยนะ เดี๋ยวน่าต้องไปดึงออก
มันจะเข้าลึกอยู่นะเล็ก ไปลึก ไปก่อน
พี่โดน เดี๋ยวขอตัว
ไม่ไหวแล้วเล็ก
พากันกลับก่อนนะ ไม่รู้ว่าจะกลับทางไหนตอนเนี้ย รกมากป่าเนี่ย ไป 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 ไป
ปวดหัวมากเลย เล็ก ไม่ไหวแล้ว
ผมว่านะ ก็ เจ็บหนักเลยอะ ตอนเนี้ยต้อง ลงมากินน้ำก่อนนะ ตรงนี้ก็เป็นที่เดียวกันที่ผมเนี่ยพาแดงมาพักนะทุกคน ก็บริเวณเนี้ยมีน้ำอยู่ เหนื่อยมาก แบกลงมาไกลมากเลยอะ โห ผมคิดว่าจะไม่เจอนะ สุดท้ายเนี่ยก็เจอ สุดท้ายเนี่ยโดนดักซุ่มโจมตีนะ นี่ ผมเนี่ยพาแดงมาพักตรงนี้แหละนะวันนั้นอะ เราก็กลับไปเรียกคนนะ เพราะตรงเนี้ยปลอดภัยแล้วนะทุกคนมีน้ำด้วย จะยังไงต่อก็ไม่รู้เนี่ย ไหวเปล่า เอก
ไม่น่าไหวแล้วกูว่า ไม่ได้เดินกลับไปไหว
น่าจะไม่ไหวนะน่าจะต้องพักตรงนี้ก่อน ผมก็จะคอยดูให้นะเพราะบริเวณเนี่ย อาจจะ มันเนี่ยอาจจะตามลงมาก็ได้ โดนซุ่มโจมตีนะทุกคนเมื่อกี้ ผมว่าตรงนี้น่าจะปลอดภัยแหละ ก็วันนั้นเนี่ยผมไม่ลงไปตามคนเนี่ยผมก็พาแดงเนี่ยเข้ามาหลบใต้หินตรงนั้นแหละนะ แล้วก็มีน้ำ เอาไงต่อ ไปไม่ถูกเลยนะตอนเนี้ย ไม่รู้จะยังไงต่อเลยเนี่ยน่าต้อง กลับไปเรียกคนอีกรอบว่าผมเนี่ย เจ็บหนักเลยนะ ดูดิ ในกระเป๋าเนี่ยมียาแก้ปวดอยู่นะ เดี๋ยวก็จะให้กินยาแก้ปวดด้วย รู้สึกยังไง จะเป็นลมเหรอ
ปวดหัวมากเลย
ปวดหัว เหมือนว่าพี่ผมเนี่ยจะไม่ไหวนะ โอเคทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยขอพากันกลับกันก่อน เพราะว่าตอนเนี้ยเหมือนว่าจะเป็นลมแล้วอะนะ ต้องกลับไปเรียกพวกนะผมว่า จะให้รอตรงนี้ก็กลัวเป็นอันตรายเหมือนกัน แต่วันนั้นเนี่ยผมก็ให้แดงรอตรงนี้แหละ ไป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  กลับก่อนดีกว่า เอก เดี๋ยวขอตัวกลับก่อนนะทุกคน เดี๋ยวจะอัปเดตอาการให้ดูอีกทีหนึ่งนะ ก็จะเป็นยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกัน จะเอาไม้ออกหรือเปล่า ไป